นี่บ่อไบโอชานะครับ บ่อนี้เก็บไบโอชา บ่อนี้คือ ไบโอชาชาร์จหรือไบโอชาหมักนะครับ Inoculate ไบโอชา นี่กำลังทำตัวเป็นปุ๋ยหมักครับ ให้น้องกั๊กช่วยจัดท่ออีกหนึ่งท่อ
ปรับพื้นวางท่อ รองพื้นท่อเสร็จแล้วก็ปุ๋ยคอกเลยครับ ปุ๋ยคอกที่เรียบร้อยมากต้องขอขอบคุณคำพันฟาร์มอำเภอเจริญศิลป์นะครับ
อะไรครับน้องนนท์
เครื่องแยกกากครับผม
เป็นเครื่องแยกกากหรือเครื่องบีบน้ำหรือเครื่องอะไร
เป็นเครื่องแยกกากมูลวัวออกจากน้ำ
อ๋อ
ครับ
มันก็เลยจะสะอาดสะอ้านเลยเนาะ
มันก็เลยจะสะอาด
แล้วก็เข้มข้นเนาะ
แบบนี้ครับ
อย่างนี้นะครับเนาะ
ท่านสามารถใช้ปุ๋ยคอกใกล้บ้านได้เลยนะครับ พอดีอาจารย์แดงไร่5ดาว แวะไปที่คำพันฟาร์มครับ ไปหาน้องนนท์แล้วก็อุดหนุนมา อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือพด12นะครับ ย้ำครับพด12สามารถติดต่อได้ฟรีที่กรมพัฒนาที่ดิน ย้ำครับว่าฟรีนะครับ ที่กรมพัฒนาที่ดินหรือสถานีพัฒนาที่ดินของแต่ละจังหวัดเลยครับ และถ้าเราคีย์เข้าไปใน Google คำว่าพด12 กรมพัฒนาที่ดินจะมีข้อมูลทางวิชาการครบถ้วนรายละเอียดมีเพียบพร้อมทั้งจุลินทรีย์กระบวนการผลิตอัตราส่วนการใช้อัตราส่วนการผลิตและก็รูปภาพประกอบ ชัดเจนเลยครับใครที่ต้องการที่จะดูกระบวนการอย่างถูกต้องครบถ้วนไม่ผิดพลาดตามหลักวิชาการที่กรมพัฒนาที่ดินท่านทำไว้ให้ก็สามารถที่จะไปค้นคว้าได้เลยครับแต่อาจารย์แดงของไร่5ดาวในวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเรามีสิ่งอื่นเพิ่มเติมด้วยครับก็คือที่ไร่5ดาวเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ปุ๋ยคอกที่อุดหนุนหาน้องนนท์มานะครับยังมีของดีอีกอย่างหนึ่งครับก็คือสิ่งที่เรียกว่าแหนแดงครับผมเพาะเลี้ยงไว้เนื่องจากเป็นสวนปล่อยทิ้งครับพอหน้าหนาวก็ปล่อยให้แห้งแห้งทั้งแหนแดงแล้วก็ปุ๋ยคอกในบ่อแหนแดง กลายมาเป็นนี่เลยครับของดีที่มาใช้ร่วมกับปุ๋ยหมักพด12ของเราครับ
มีทั้งแหนแดงมีทั้งขี้วัวตา
มาดูขั้นตอนการทำปุ๋ยคอกหมักพด12กันครับเริ่มจากต้องมีปุ๋ยคอกครับ
อยู่ครบเลย 4 กระสอบ100 กิโลครับแล้วก็ มีพด12นี่ครับที่เพิ่มทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแล้วก็ฮอร์โมนข้างหลังไหนลูก ข้างหลังมีวิธีการใช้งานนะครับสรรพคุณแล้วก็ใช้งานทั้งหมดครับวันนี้เราใช้แค่100 กิโลจากปกติ300 กิโลนะครับก็ลดลงไปตามส่วนครับเดี๋ยวจะมีรำด้วยอีก1 กิโลนะครับผมอาคุณตาลุยเลย
งานนี้ต้องขอขอบคุณคุณตาแย้กับน้องกลักนะครับอยู่ใกล้ๆกันครับมาช่วยงานที่สวนเป็นระยะระยะ นอกจากปุ๋ยคอกนะครับ ปกติจะมีไนโตรเจนเป็นหลัก งานนี้เราต้องการได้ทั้งฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับ ก็คือตัว P และตัว K ข้างหลังด้วย จึงใช้พด12 มาช่วยครับ แต่มีหลักเล็กๆ ถ้าหากเป็นดินกรดหรือดินเปรี้ยวเนี่ย ให้แจ้งทางสถานีว่าขอเป็นพด9นะครับ จะตรงกับดินกรดดินเปรี้ยวมากกว่า แล้วก็ใช้รำวันนี้ที่ไร่5ดาวใช้รำ1กิโลครับ ลดทอนลงตามส่วน แล้วก็พด12 เมื่อเราแกะออกมาแล้วเนี่ยต้องใช้ให้หมดทั้งซองนะครับ เพราะว่าไม่ควรจะเก็บไว้หลังจากที่เราตัดจากซองแล้วนะครับ โอเคครับ เมื่อเราได้พด12 ผสมกับรำและก็น้ำทิ้งไว้สัก 5-10 นาทีจึงค่อยนำมารดลงในกองปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับ นี่คือกระบวนการหมักที่เพิ่มธาตุอาหารไนโตรเจนนะครับ ให้ ได้มากยิ่งขึ้นสำหรับพืช แล้วก็ละลายธาตุที่อยู่ในดินนะครับ ทั้งฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมได้มากกว่าธรรมดา แถมไร่5ดาวยังมีของดีเพิ่มอีกหนึ่งอย่างครับ ใครไม่มีไม่เป็นไรนะครับผม
นี่คือแหนแดงนะครับ ที่เลี้ยงไว้ผสมกับปุ๋ยคอก เรียบร้อยแล้วครับ แห้งแล้วคุณตาใส่เลย ของดีพิเศษครับแหนแดง กักแถวลูกไปเลย แหนแดงนะครับ อันนี้ เอา น้ำลดเลยคุณตา ลดไปทั่วๆก่อนแล้วก็ว่ากัน ปรุงอย่างดี แซ่บปันยังวันนี้ต้นไม้ที่กินได้ละบาดนี้
ของฟรีและดีมีจริงๆครับ อย่าลืมครับ ต้องขอขอบคุณกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ขอรับได้ฟรีที่สถานีพัฒนาที่ดินทุกๆแห่งทุกจังหวัดเลยครับผม หลังจากผสมกลมกลืนเข้ากันเรียบร้อยทั้ง ส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ให้นำไปหมักไว้ในที่ร่มนะครับ พอดีทางไร่5ดาวมีบ่อเหลืออยู่ก็เลยหมักไว้ที่บ่อเลยครับ ไม่ต้องกลับกองนะครับ นี่คือกระบวนการใช้พด12หมักปุ๋ยคอกให้ดีขึ้น ท่านใดมีหญ้าแห้งเยอะๆนะครับ ใบไม้ต่างๆ ก็ติดตามชมพด1ย้อนหลังได้ครับ ที่ไร่5ดาวทำไว้ครับ หรือใครมีขยะมีเศษอาหาร มีเศษปลาหอยเชอรี่ก็พด2เลยครับผม ฮอร์โมนพิเศษ ส่วนวันนี้การทำปุ๋ยคอกหมักเพิ่ม NPK พด12 ก็เสร็จเรียบร้อยครบถ้วนกระบวนความในสไตล์ของไร่5ดาวนะครับ ท่านสามารถค้นคว้าเพิ่มเติมหรือปรับใช้ได้ตามความเหมาะสมในปุ๋ยของแต่ละท่านนะครับ อาจจะมีธาตุอาหารเพิ่มขึ้น ถ้าเป็นกรณีของมูลสุกรหรือขี้หมูนะครับ หรือมูลไก่ขี้ไก่พวกนี้ก็จะมีธาตุอาหารที่หลากหลายเพิ่มขึ้น ปรับปรุงต่อยอดค้นคว้าเพิ่มเติมได้ครับ ของดีพด12 ทำปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักให้ได้รับสารอาหาร NPK เพิ่มมากขึ้นของดีของฟรีมีจริงครับ Rai5Dao ต้องขอขอบพระคุณทุกวิว ไลค์ Subscribe ทุกคอมเมนต์ ทั้งทางโซเชียลในทุกช่องทางนะครับ แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อสินค้าทุกชนิดนะครับ จะได้รับเข้ากลุ่มคลังความรู้ ส่วนการรับชมวิดีโอสามารถดูที่รูปดาว สีต่างๆได้ครับ จะมีแบ่งหมวดหมู่ไว้อย่างชัดเจน ท่านที่ต้องการความรู้ที่เข้มข้นขึ้นกว่านั้นนะครับ สามารถมาอบรมได้ที่ไร่5ดาว กรณีนี้ติดต่อได้โดยตรงที่ผมนะครับ ทางโซเชียลต่างๆได้เลย ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณมากครับ จากไร่5ดาว